โอ้ VDS ได้ AK แล้วยังอยู่ไหม โรงพยาบาลอะ
อยู่ผม
Watch out!
โดดละ เข้าหลังมัน
หลังไหน หลังเหลืองปะ
หลังนี้
Watch out!
อยู่หลังนี้อยู่พี่
Watch out!
หลังฝั่งนู้นนะไม่ใช่หลังติดผม อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเออหลังนี้แหละ
ลูกก็ต้องก็มีก็
Marked a location.
ดูกระดังก็มีนะเจระวัง มาพี่ผมได้เอาปืนได้ปืนละ เจ็บโคตรเจ็บเลย
ตรงนี้มี
Watch out!
โอ้โห
เฮ้ย
เร็วจัด โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งเอเคล่วงเร็วเกินแม่ง
เฮ้ยทำไมวินไอ้สัตว์ เฮ้ย
ไม่น่าห้าวเลย
ได้ยินเหมือนเสียงข้างหลังมาเลยอะ
ไม่มาตรงนี้ก่อนแล้วเนี่ย ข้ามมาเล่นพี่ตุ้ย เนี่ย
Watch out!
อีกตัวหนึ่ง ไปที วิ่งข้างหลังเลย
ลาดผมเฉยเวน
บอด
Watch out!
เชี่ยบอดยิงไม่โดน
แม่สัญญาณพี่เลยเมื่อกี้
ตายไปตัวเนี่ย
น็อก
อยากให้โว้
ทิ้งอย่างละ นู่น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  Watch out! บนเขา ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ด่วน
ได้แล้วคุณหกอ่ะว้าวแล้ว
เฮ้ยหลังเขา
ไอ้เหี้ยสองตัว เออ
เอ้า
เสร็จเลยว่ะคุณแปดตัว
คือมาโผล่อยู่ฝั่งพี่ คิดว่าโผล่อยู่ข้างหลังเขาได้ แต่เป็นเหตุสังเกตได้ สองตัว เฮ้ย ไอ้เหี้ย มันก็งูมากเกินพี่
มันคือรู้ มันคือรู้ว่าอยู่ตรงหันคือบ่ได้เรียนอิหยัง
จักยังวะเกินไปบางที
มันบ่กล้าขึ้นมา อืม
เคยเห็นอยู่โคตรโหดกระโดดยิง
แล่นคู่กันนะ สมน้ำหน้า สโมเมนต์นั่น โอ้
อินโดอยู่ เฮ้ยรถบักกี้
แล่นหนีมันเฮ็ดหยัง
มีใส่เลยนี่ตามลามันอยู่นี่เนี่ย
แล่นนำมัน เออ ยิงมันยิงมัน โอ้ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ไปเรียบร้อยคือ
อืม มีสองตัวเด้อ
เนี่ย อุตส่าห์กะว่ามันสิวิ่งแต่ระเบิดดักแล้วคือบอกเวน แม่งมันเกือบตกหล่นเลยได้เมื่อกี้
เกือบถึกรถว่าซั่น โอ้
Discontent, I'm finally facing it all. Fearless.